สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาใส่ปุ๋ย แคลเซียมไนเตรตนะครับ หรือปุ๋ยสูตร 1500 นะครับ ซึ่งมี แคลเซียมเป็นองค์ประกอบนะครับ แล้วก็มี ไนโตรเจนนะครับ 15% นะครับ เพื่อที่จะบำรุง นะครับ พริกอ่อนนะครับ เพื่อให้พริกนำแคลเซียมขึ้นมา บำรุงดอกนะครับบำรุง ขั้วเหนียวนะครับ แล้วก็บำรุงผลนะครับทำให้ผลพริก ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอนะครับ ผมก็ เคยใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ ทำดอกนะครับ ก่อนที่จะทำยอดทำดอกใหม่นะครับ แต่ ก็ต้องใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะใส่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ติดเม็ดนะครับ ติดเม็ด นะครับ เพื่อที่จะให้พริกได้นำ แคลเซียมนะครับ ไปใช้ประโยชน์ ในส่วนต่างๆนะครับ ทั้งทำให้ ลำต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ขั้วดอกเหนียวนะครับ การผสมเกสร การเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาล แล้วก็การ ทำให้ เม็ดพริกนะครับได้สร้างเนื้อนะครับ สร้างเนื้อสร้างเปลือกที่แข็งแรงนะครับ ถ้าพริกได้รับ แคลเซียมอย่างเพียงพอนะครับ ตามที่ผมก็เคยได้ทำคลิป อธิบายไป คลิปก่อนๆนะครับ พริกถ้าได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ผิวของ เม็ดพริกจะมีสี เขียวเข้มแล้วก็มันเงานะครับ ถ้ากระทบกับแสงแดดนะครับ มันก็จะเป็นเงานะครับ เวลาเราเอามือไปลูบนะครับ มันก็จะลื่นๆนะครับ เม็ดพริกก็แข็ง นะครับ แข็งนะครับทำให้ พวก แมลงต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามาทำลายโดยเฉพาะเชื้อรานะครับ ก็จะ ทำลายได้ยากนะครับทำลายได้ยากนะครับ เนื่องจาก มีผิวที่แข็งนะครับมี พูดง่ายๆคล้ายๆกับมีฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์ม เคลือบอยู่นะครับ ก็จะ ช่วยได้มากนะครับ ช่วยได้มากในด้าน บทบาทและหน้าที่ของแคลเซียมนี้มีมากนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาผสมนะครับแคลเซียมนะครับผม มาดูกันเลยครับ ผมเตรียมน้ำมานะครับ10 ลิตรโดยประมาณนะครับผมนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปหลายรอบหลายครั้งอยู่นะครับ ท่านใดที่ถ้าติดตามผมมา นานแล้วก็จะรู้นะครับ ว่าผมทำแบบไหนยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ แตกต่างกันเท่าไหร่ ผมจะนะครับกะเอาเลยนะครับ10นะครับ10 กรัมนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ผมกำเอาเลยนะครับใช้มือกำเอาเลยนะครับ ปกติต้องใช้ช้อนนะครับช้อนแกง เห็นไหมครับตักเอา10ช้อนนะครับ มาผสมกับน้ำ10 ลิตรเลยนะครับเป็นปุ๋ยแคลเซียมเข้มข้นนะครับ ถ้าหากว่าคิดว่ายังไม่พอก็แถมได้อีกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแถมได้นะครับ แคลเซียมเกินไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดไม่มีปัญหาอะไรนะครับแคลเซียมไม่มีปัญหาอะไรกับต้นพริกนะครับ กับพืชพันธุ์ทุกชนิดนะครับถ้าได้รับแคลเซียมมากก็ยิ่งดีนะครับยิ่งดี นะครับไม่มีผลเสียหายอะไรนะครับ เป็นผลดีด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ก็คนนะครับคนให้ละลายนะครับ คนให้ละลายเข้ากัน นะครับคนแป๊บเดียวมันก็จะละลายนะครับ แคลเซียมนี้ผมซื้อมา นานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ1กระสอบ25กิโลกรัมผมยังใช้ไม่หมดเลยนะครับทีนี้มันจะ ถ้าเราใช้ไม่หมดมันจะทำปฏิกิริยากับ อากาศนะครับมันจะแข็งตัวนะครับเห็นไหมครับมันแข็งตัวเลย แข็งโป๊กเลยเวลาจะใช้นะครับผมต้องใช้เสียม ขุดเอาเลยนะครับ เห็นไหมครับมันแข็งนะครับมันทำ ปฏิกิริยานะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าซื้อมา ถ้าไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ถ้าผสม กับน้ำละลายกับน้ำไว้นะครับก็เวลาใช้ก็จะสะดวกกว่าวิธี ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ก็ เอาพอแล้วนะครับก็ ปิดอย่าให้อากาศเข้านะครับ เดี๋ยวมันจะแข็งมากกว่านี้อีกนะครับ เห็นไหมครับเวลาแคลเซียมละลายมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับมันจะเห็นเป็นน้ำ สีใสๆอย่างนี้นี่เองครับ นะครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับว่านะครับ การที่ เอา ไอ้ แบตเตอรี่สำรองผมก็ นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้านำไปใส่ผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับที่มีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบนะครับ มันจะตกตะกอนนะครับผมนะครับ ฉะนั้นผมถึงไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากันนะครับ ทำให้ตกตะกอนทำให้แคลเซียมนั้นจะไปเป็นประโยชน์ต่อ รากพริกก็น้อยมากนะครับต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับตักเอาน้ำแคลเซียมมานะครับ เทลงบนคู่ถังอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ายังเป็นน้ำใสๆอยู่นะครับ แต่พอเราตักเอา น้ำปุ๋ยนะครับที่มีองค์ประกอบของฟอสฟอรัสนะครับมาเทลงนะครับเดี๋ยวนะครับมันก็จะกลายเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คือมันตกตะกอนนะครับ มันจะตกตะกอนทีนี้ พอเวลาเราไป ใช้ในรากพืชรากพริกนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ไหมก็เป็นนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับ อย่างน้อยก็ประมาณ 15 วันนะครับ มันถึงจะ ละลายแล้วก็ซึมเข้าสู่รากพริกนะครับ รากพริกถึงจะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงไม่แนะนำให้ มีการผสมในปุ๋ยเคมีที่มีองค์ประกอบของฟอสฟอรัสนะครับ ถ้าจะผสมนะครับก็ผสมกับ ที่เป็นไนโตรเจนหรือโพแทสเซียมนะครับ ก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เวลาใช้นะครับ ตักเอาน้ำมาก่อนนะครับ ตักน้ำมาก่อน10 ลิตรโดยประมาณนี่แหละครับนะครับ กะเอาเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ใส่นี่ก่อนนะครับ เป็น โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับโพแทสเซียมฮิวเมตหรือว่ากรด humic acid นะครับอันนี้ กะเอาเลยก็ได้นะครับ กะเอาเลยนะครับเอาประมาณ2-3 ช้อนแกง นะครับอันนี้ผม นำฮิวเมตผงนะครับมาผสมน้ำนะครับใส่ขวดไว้อย่างนี้นะครับขวด น้ำ1 ลิตรนี่ก็ฮิวเมตนะครับประมาณ5ช้อนตวงนะครับ ซึ่ง 1ช้อนตวงก็คือ1ช้อนแกงนั่นเองนะครับ ผสมละลายกันไว้เวลาใช้มันก็จะง่ายนะครับ พอเวลาเราเทลงใส่ในน้ำนี่อย่างนี้นะครับน้ำเปล่ามันก็จะ ละลายเข้า เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะครับแล้วก็ ต่อไปก็ตักเอาน้ำปุ๋ยแคลเซียมเข้มข้นนะครับ นี้เลยนะครับประมาณ 150 ถึง 200 ซีซีนะครับ แล้วเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับแล้วก็ ทีนี้ก็จะนำไปรดนะครับเดี๋ยวผมเอา อันนี้เทลงไปด้วยกันก่อนนะครับไอ้ที่มัน ผมใส่ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับลงไป นะครับแล้วก็คนๆนะครับให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ แล้วก็นำไปใส่ รดราดลงบน โคนต้นพริกเลยนะครับถ้าใครมี ทำเป็นสวนใหญ่ๆมีเป็นระบบน้ำหยดก็สามารถที่จะ นำแคลเซียมไนเตรตนะครับ น้ำ200 ลิตรนะครับต่อ แคลเซียมไนเตรตนี้ ไม่เกิน5 กิโลกรัมนะครับ ไม่เกิน5 กิโลกรัม นะครับละลายไปกับระบบน้ำหยดได้เลยนะครับ แล้วก็ผสม โพแทสเซียมฮิวเมตลงไปด้วยนะครับ ผมจะตักเอาอย่างนี้นะครับก็คือ1 หนึ่งแก้วอย่างนี้แหละครับนะครับ เป็นแก้วนี้ครับ แก้วสแตนเลสนะครับ ประมาณ200ซีซีนะครับ ตัวตัก รดราดลงบน โคนต้นเลยนะครับนะครับ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ มันก็จะ ค่อยๆดูดซึมนะครับ เข้า รากพริกได้โดยง่ายนะครับ ภายในเวลาแค่วันสองวันนะครับ โดยการนำพาแล้วก็ การทำปฏิกิริยานะครับของ แคลเซียมไนเตรตแล้วก็โพแทสเซียม ฮิวเมตนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันเรียกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม เอาละครับสุดท้ายนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ